อันดับแรกเลยนะคะก็ไป search ในหาในอินเทอร์เน็ตก่อนในเรื่องของคลินิกนะคะมีหลายคลินิกพอสมควรที่เรามีข้อมูลนะคะแล้วก็ศึกษาดูว่าที่ไหนมันโอเคกับเรา นะคะ
คืออย่างนี้ครับด้วยหนึ่งอายุผมก็พอสมควรนะครับเนาะแล้วก็มีฟันบางส่วนมันโยกก็มันใช้เคี้ยวอาหารอะไรก็ไม่ได้แล้วบางส่วนนะครับบางส่วนก็คือมันไม่สะดวกในการที่จะใช้ครับแล้วบางทีมันเสียฟันบ้างอะไรบ้างก็เลยว่า มาหาคุณหมอให้ดูให้ทั้งปากเลยผมเลยมาที่นี่ครับ
พูดตรงๆวันแรกเข้ามาเนี่ยกลัว <laughs> แต่พอเจอคุณหมอแล้วคุณหมอก็คุยทำให้เราสบายใจขึ้นนะคะ
ไม่มีความเจ็บเลยนะคะมือเบามากเจ็บเฉพาะตอนที่ฉีดยาชาอย่างเดียวอะค่ะแต่ว่าในเรื่องของการทำใส่ฟันอะไรปกติก็ไม่ได้มีความเจ็บปวดอะไรอะค่ะ
ดิฉันใส่เสร็จแล้วค่ะดีมากเลย <laughs> เพราะว่าไม่ต้องมากังวลกับฟันที่หายไปอะค่ะแล้วก็ตอนที่ปัจจุบันนี้ใส่นี่ก็สบายใจขึ้น ฟันแข็งแรงทานอาหารได้อร่อยขึ้นค่ะ
ณถึงวันนี้เนี่ยผมได้ใส่ไปแล้วเนี่ยก็ใช้มาแล้วประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับก็ถือว่าคุณภาพดีมากครับถ้าถามว่าผมว่า 98% นะคือผมจะให้ทั้ง100เลยนะเพราะปกติยังไงของเทียมก็คือเทียมมันคงไม่ใช่แท้แต่ว่าความรู้สึกแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างเลยครับก็พอหลังจากใส่ขึ้นมาเนี่ยรสชาติอาหารอะไรก็โอเคก็รู้สึกกินข้าวอร่อยขึ้นนะครับ
มันมีความมั่นใจมากขึ้นจริงๆค่ะมันทำให้เราสามารถยิ้มได้อย่างเต็มรูปยิ้มของเราอะค่ะและมันจะดูสวยทำให้เรามีความมั่นใจที่จะกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าถ่ายรูปกล้าเซลฟี่สำหรับตัวเองสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปอะนะคะก็แนะนำให้มาใส่ฟันที่นี่อะค่ะว่ามันเพิ่มความมั่นใจให้เราโดยอัตโนมัติเลยอะค่ะ
ผมก็ไม่ทราบคลินิกอื่นเป็นอย่างไรนะแต่ว่าที่นี่เท่าที่ประสบพบเจอด้วยตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านบริการตั้งแต่พนักงานนะครับจนถึงคุณหมอก็ให้บริการที่ดีมากให้เรามีเวลาที่จะตัดสินใจส่วนค่าใช้จ่ายเท่าที่ผมเช็คมาเองตรวจสอบมาเองนะครับว่าราคาน่าจะดีที่สุดที่ผมเจอนะครับถ้าใครยังสอบหาอยู่ก็ลองมาใช้บริการดูนะครับ